เวลาตีห้าท่านพระครูตื่นก่อน หลวงพ่อแพรยังคงส่งเสียงกรนอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ท่านศรัทธาติดสะชะโงกหน้าเข้ามาทางหน้าต่างเช่นเคย หากคราวนี้ท่านพระครูมิได้ตกใจเช่นคราวก่อน หลับสบายดีไหม ท่านทักทายด้วยภาษาสิงหล สบายครับ ขอบพระคุณ ภิกษุอาคันตุกะตอบด้วยภาษาเดียวกัน นิมนต์ท่านสรงน้ำ ตีห้าครึ่งค่อยพบกันในโบสถ์ แล้วจึงเดินจากไป เสียงสนทนาของภิกษุทั้งสอง ทำให้หลวงพ่อแพรตื่น ท่านจึงลุกออกไปสรงน้ำ ใช้เวลาสิบห้านาทีก็ทำธุระเสร็จ ท่านพระครูใช้เวลาเพียงเจ็ดนาทีกับการล้างหน้าแปรงฟัน และสรงน้ำ หากไม่ได้คลอดบุตร เพราะไม่รู้สึกปวดท้อง ท่านจัดการคลองผ้าอย่างเรียบร้อย และรัดอกตามที่สมเด็จโตสั่งไว้ หลวงพ่อมีประคตออกมาด้วยหรือเปล่าครับ ท่านถามหลวงพ่อแพร ไม่ได้เอามาเลย ไม่ต้องใช้ไม่ใช่หรือ วันนี้เราจะไปเมืองแคนดี้เพื่อนมัสการพระเขี้ยวแก้ว ต้องรัดอกด้วยครับ มิฉะนั้นเขาไม่ให้เข้า ตายจริง แล้วฉันจะทำอย่างไรล่ะ เอาของผมไปใช้ได้เลยครับ ผมมีมาสองผืน ขอถวายหลวงพ่อผืนหนึ่ง ท่านหยิบประคตออกจากกระเป๋าเดินทางถวายหลวงพ่อแพร ขอบใจ แม้ เธอนี่รอบคอบจริง ภิกษุสูงวัยกล่าวชมผู้อ่อนวัยกว่าจึงถามขึ้นว่า หลวงพ่อนึกออกหรือยังครับ เรื่องงูมีหงอนที่เข้ามาในพระอุโบสถเมื่อวาน หลวงพ่อเคยพบที่ไหนมาก่อนไหมครับ นึกไม่ออก และฉันก็ลืมไปแล้วด้วย หลับสบาย ไม่ได้นึกถึงอะไรเลย ต้องขอบใจเธอ ที่ถวายน้ำปานะ แล้วก็นวดให้ ถ้าไม่ได้น้ำปานะ เพิ่มอีกแก้วหนึ่ง คงนอนไม่หลับอย่างที่เธอพูดนั่นแหละ หลวงพ่อลองนึกทบทวนดูสิครับ หลวงพ่อเคยเห็นงูมีหงอนมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อย ตอนทหารเขานิมนต์ไปทำบุญในค่ายที่ลพบุรี ขากลับเขาเอาเฮลิคอปเตอร์มาส่ง มาลงที่หลังวัด มีงูตัวหนึ่งเลื้อยออกมาแล้วก็หายไป งูตัวนั้นมีหงอนสีแดงเหมือนกับตัวที่เราพบในพระอุโบสถเมื่อวาน ใช่ไหมครับ ท่านพระครูช่วยรื้อฟื้นความจำ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ทำไมเธอรู้ หลวงพ่อแพรเพิ่งจะนึกออก หลวงพ่อทราบหรือเปล่าครับว่างูตัวนั้นมาจากไหน ใครจะไปรู้ เพราะจู่ๆก็โผล่มาให้เห็น แล้วก็หายไป นั่นไม่ใช่งูจริงหรอกครับ เป็นการแสดงอภินิหารของสมเด็จโต เมื่อประมาณเกือบเกือบตีสอง ท่านมาเล่าให้ผมฟัง แล้วท่านจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถวายหลวงพ่อแพร ภิกษุวัยหกสิบเศษรู้สึกซาบซึ้ง จนน้ำใสๆคลอหน่วยตาทั้งคู่ ซาบซึ้งที่สมเด็จคอยดูแลช่วยเหลือท่าน ฉันจะสร้างหลวงพ่อโตที่วัดพิกุลทอง จะสร้างให้ใหญ่ที่สุดในโลก ใช้เงินยี่สิบล้าน ฉันจะหาเงินมาสร้างหลวงพ่อโตให้ได้ ท่านเรียกสมเด็จโตว่าหลวงพ่อโตจนติดปาก เพราะเคารพนับถือสมเด็จมาตั้งแต่บวชเป็นเณรใหม่ๆ ดีครับ ผมขอสนับสนุน หลวงพ่อบารมีมาก เงินยี่สิบล้านคงหาได้ไม่ยากหรอกครับ ท่านพระครูอนุโมทนา ทำไมท่านไม่มาหาฉันบ้าง ทำไมมาหาแต่เธอ ท่านพูดเหมือนน้อยใจ ท่านบอกว่าท่านมากับหลวงพ่อนะครับ ไม่ใช่มากับผม แต่ทำไมท่านไม่ปรากฏให้หลวงพ่อเห็น อันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน ท่านอาจมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ไม่แน่นะครับ คืนนี้ท่านอาจจะมาคุยกับหลวงพ่อก็ได้ ผู้อ่อนวัยกว่าพูดให้กำลังใจ ฉันก็หวังจะเป็นเช่นนั้น เอาละ เราไปทำวัดที่พระอุโบสถกันเถอะ เดี๋ยวเจ้าอาวาสท่านจะรอพระครูบุญมีและพระนักศึกษาอีกสี่รูปมารับหลวงพ่อแพรและท่านพระครูก่อน แล้วจึงไปรับคฤหัสถ์แปดคนที่โรงแรม วันนี้ไม่มีประชุม เพราะทางประเทศเจ้าภาพจัดโปรแกรมให้ชาวพุทธที่มาร่วมประชุมได้มีโอกาสไปนมัสการพุทธสถาน และชมสถานที่สำคัญของประเทศศรีลังกา วันพรุ่งนี้จึงจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่ง พระครูบุญมีให้นำกระเป๋าเดินทางไปด้วย เพราะคืนนี้จะพักกันที่เมืองแคนดี้ รุ่งเช้าไปชมเขาสิคิริยา แล้วจึงกลับมาที่เมืองโคลัมโบเพื่อร่วมประชุม ประชุมเสร็จจึงบินกลับประเทศไทย ส่วนกำหนดการสำหรับวันนี้คือไปนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เมืองอนุราชบุระ แล้วขึ้นเหนือไปดูพวกทมิฬหินชาติที่เมืองจัฟนา จากนั้นกลับมาพักแรมที่เมืองแคนดี้ พระภิกษุพักที่วัดอสคิริยาหรือวัดสยามโมปาลี ที่ท่านอุบาลีเคยอยู่จำพรรษาและมรณภาพที่วัดนี้ ส่วนคฤหัสถ์พักโรงแรมเช่นเคย รถบัสใช้เวลาวิ่งประมาณชั่วโมงเศษก็ถึงเมืองอนุราชบุระ เนื่องจากศรีลังกาเป็นเกาะไม่ใหญ่นัก การเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งจึงใช้เวลาไม่นาน ทั้งการจราจรก็ไม่ติดขัด เพราะรถยนต์มีน้อย คนที่จะซื้อรถยนต์ได้จะต้องอยู่ในระดับเศรษฐี และต้องซื้อด้วยเงินสด ไม่มีระบบผ่อนส่งเหมือนในเมืองไทยที่คนนิยมใช้ก่อนผ่อนทีหลัง ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เมืองอนุราชปุระ มิได้มีลักษณะเป็นต้นหากเป็นกิ่งขนาดใหญ่เพราะพระภิกษุสังฆมิตตา พระธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงนำกิ่งมาจากต้นโพธิ์ตรัสรู้ที่พุทธคยาประเทศอินเดียเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก เพื่อถวายพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ กษัตริย์ศรีลังกาในเวลานั้น นับเป็นต้นไม้เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน คนลังกานับถือและหวงแหนพระศรีมหาโพธิ์กิ่งนี้มาก ได้ทำรั้วล้อมไว้ถึงสามชั้นเกรงว่าคนที่เข้าไปใกล้จะนำเชื้อโรคไปให้ต้นไม้ประวัติศาสตร์ที่พวกเขาเฝ้าทนุถนอมสืบต่อกันมาหลายชั่วคน ด้วยความเคารพนับถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมจะไปเจรจากับแขกคนเฝ้าเพื่อขอให้พวกเราได้เข้าไปนมัสการข้างใน พระครูบุญมีพูดกับหลวงพ่อแพร ผมจะไปช่วยยืนเป็นกำลังใจให้ ท่านพระครูอาสาอันที่จริงท่านมีคาถามหานิยมของสมเด็จโตที่ได้มาจากหลวงปู่นาค คาถามีว่า เมตตาคุณังอรหังเมตตา ถ้าจะเจรจากับผู้ใดให้ภาวนาคาถานี้ในใจ จะทำให้เขาเมตตารักใคร่ ดังนั้นเมื่อพระครูบุญมีไปเจรจากับเจ้าหน้าที่ผู้รักษาต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ภาษาบาลีเรียกว่าโพธิรักขะ ท่านพระครูจึงยืนภาวนา เมตตาคุณังอรหังเมตตาอยู่ใกล้ๆ เจ้าหน้าที่ยอมเปิดประตูชั้นนอกให้ หากยังไม่ยอมเปิดชั้นใน ครั้นมองหน้าท่านพระครูก็เกิดใจอ่อนยอมเปิดให้เข้าชั้นใน แต่ชั้นในสุดห้ามเข้าโดยเด็ดขาดด้วยเกรงจะเอาเชื้อโรคไปติดต้นพระศรีมหาโพธิ์ ผมว่าเชื้อโรคน่าจะมาจากพวกมันมากกว่าตัวดำปีออกอย่างนั้น พระครูบุญมีพูดกับท่านพระครูด้วยภาษาไทยแล้วเจรจาต่อรอง ท่านช่วยบอกเขาหน่อยว่าดิฉันนำผ้ามาสักการะบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วย สมเด็จพระสังฆราชทรงประทานมา อาจารย์เนื่องอิ่มสมบัติใช้ผ้าเป็นเครื่องต่อรองพระครูบุญมีจึงส่งภาษาสิงหลบอกคนเฝ้า ใครๆก็มาอ้างแบบนี้กันทั้งนั้นยังไงยังไงผมก็ให้พวกท่านเข้าไปไม่ได้อย่าให้ผมต้องลำบากใจเลยได้โปรดเถอะ บุรุษนั้นอ้อนวอนครั้นสบตากับท่านพระครูก็ให้รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาว ดวงตาของพระคุณเจ้ารูปนี้ช่างมีอำนาจลึกลับเสนีกระไร ท่านพระครูเห็นแขกลังกาสบตาด้วยจึงเร่งภาวนาคาถามหานิยมเป็นการใหญ่ บุรุษนั้นถึงกับใจอ่อนปวกเปียก คิดในใจว่าหากไม่อนุญาตคงขาดใจตายเป็นแน่จึงพูดขึ้นว่า งั้นผมอนุญาตท่านเพียงสองรูปให้เข้าชั้นในสุดเพื่อนำผ้าไปสักการะบูชา เขาหมายถึงท่านพระครูกับพระครูบุญมี ขออนุโมทนาแต่อาตมาขออีกนิดขอให้หลวงพ่อรูปนี้ท่านเข้าไปด้วยเพราะท่านเป็นพระผู้ใหญ่ พระครูบุญมีต่อรองอีก ท่านนี่พิกลนะให้เท่านี้จะเอาเท่านั้น พระครูบุญมีถูกแขกต่อว่า เจริญพร อาตมาขอร้องเถอะ หลวงพ่อรูปนี้ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของอาตมา ถ้าโยมไม่ให้ท่านเข้า อาตมาคงไม่สบายใจ ที่เกินหน้าเกินตาครูอาจารย์ ท่านพระครูบอกบุรุษนั้นหลังจากแน่ใจแล้วว่าคาถามหานิยมช่วยท่านได้จริงเห็นท่านพูดภาษาเดียวกับตนได้เจ้าหน้าที่ดูแลรักษาต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า หันไปอธิบายให้เพื่อนร่วมงานอีกสองคนว่า พระคุณเจ้าท่านมาจากประเทศไทยไทยกับศรีลังกาเคยมีสัมพันธไมตรีอันดีต่อกันมาช้านาน สมัยที่ประเทศของเราตกอยู่ในภาวะวิกฤต สมณวงศ์ถูกทำลายไปก็ได้สมณทูตจากประเทศไทยมาตั้งวงให้ใหม่ที่เรียกว่านิกายสยามวงศ์หรืออุบาลีวงศ์ ผมจึงเห็นสมควรที่จะให้พระคุณเจ้าสามรูปนี้เข้าไปนมัสการและนำผ้าไปโอบรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์พวกคุณจะว่าอย่างไร ผมไม่ขัดข้อง เจ้าหน้าที่สองคนพูดขึ้นพร้อมกันพระครูบุญมีจึงบอกนายสมพรให้นำผ้าจากอาจารย์เนื่องมาส่งให้ท่านแล้วภิกษุทั้งสามรูปกับเจ้าหน้าที่หนึ่งคนจึงเข้าไปในรั้วด้านในสุด ช่วยกันขึงผ้าแพรเนื้อดีสีเหลืองทองพันรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ เสร็จแล้วจึงพากันออกมาจากรั้วชั้นในสุด พระครูบุญมีเป็นผู้นำคณะกล่าวคำบูชาเป็นภาษาบาลี กระทำทักษิณาวัตรสามรอบ จากนั้นจึงอำลาเจ้าหน้าที่เพื่อเดินทางไปเมืองจัฟนาซึ่งอยู่เหนือสุดของประเทศ ระหว่างที่นั่งมาในรถ ท่านพระครูเชิญชวนให้สวดพาหุงมหากา และกรณียเมตตสูตรไปตลอดทาง ท่านรู้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะต้องพบกับพวกทมิฬหินชาติ ผู้ซึ่งใจคอโหดเหี้ยมดุร้าย การสวดมนต์ก็เพื่ออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยมาปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆ สวดมนต์จบจึงแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศล การแผ่เมตตาเป็นการแผ่ความรัก ความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ ผู้เป็นเพื่อนร่วมเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นการผูกมิตรไมตรี จะได้ไม่มีเวรภัยต่อกัน เมื่อรถแล่นเข้าเขตเมืองจัฟนา ท่านพระครูก็ได้เห็นหน้าตาของพวกทมิฬ พวกเขาไม่แสดงความเป็นมิตรกับคณะของท่าน เพราะเป็นปฏิปักษ์กับชาวพุทธมาโดยตลอด ขณะนั้นเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พระครูบุญมีจึงบอกให้โชเฟอร์หาที่จอดรถเพื่อพักรับประทานอาหารกลางวัน โชเฟอร์จึงเลี้ยวรถลงข้างทางไปจอดใต้ร่มไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เด็กหนุ่มสองคนช่วยกันนำอาหารที่ทางโรงแรมจัดเตรียมมาให้จำนวนสิบห้าห่อไม่ขาดไม่เกิน ถวายภิกษุเจ็ดรูปก่อน แล้วจึงแจกคฤหัสถ์ทั้งแปด ส่วนพวกเขาสามคนเตรียมอาหารมาจากบ้าน ขณะที่คนในรถกำลังรับประทานอาหาร พวกทมิฬก็พากันมายืนล้อมรถ บ้างใช้กำปั้นทุบรถ บ้างแลบลิ้นปริ้นตาหลอก เมื่อคนในรถมองหน้าก็แยกเขี้ยวเคี้ยวฟันเข้าใส่ กริยาอาการที่แสดงออกบอกชัดเจนว่าไม่ยอมเป็นมิตรด้วย พวกเขาจะถึงกับทำร้ายเราไหมนี่ หม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยทรงมีรับสั่งถาม ไม่หรอกโยมหม่อมเจ้า อย่าทรงวิตกไปเลย พวกเราสวดมนต์กันมาตลอดทาง เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก ท่านพระครูตอบด้วยความมั่นใจ มั่นใจในอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คาถาพาหุงและกรณียเมตตาสูตรที่พวกเราสวดกันมาตลอดทางนั้น เป็นคาถาและสูตรที่ศักดิ์สิทธิ์มาก อย่าว่าแต่พวกมนุษย์จะทำอันตรายไม่ได้เลย แม้พวกภูตผีปีศาจก็มาทำอันตรายไม่ได้ ขอญาติโยมอย่าได้กลัวไปเลย หลวงพ่อแพรพูดปลอบใจญาติโยมซึ่งเท่ากับปลอบใจตัวท่านเองด้วย ใช่ว่าจะรักชีวิตเฉพาะญาติโยมเมื่อไหร่ พระก็รักชีวิตเป็นเหมือนกัน ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วภิกษุเจ็ดรูปสวดอนุโมทนาวิธีพวกทมิฬได้ยินเสียงพระสวดก็พากันแตกฮือออกไปจากรถ โชเฟอร์จึงออกรถได้โดยสะดวก ยี่สิบนาทีให้หลังก็แล่นมาจอดที่หน้าวัดนาคา พระครูบุญมีทำความตกลงกับคณะว่า ขอพระคุณเจ้าและญาติโยมลงไปด้วยความสงบพยายามอย่าพูดจากันเพราะจะทำให้พวกทมิฬขัดเคืองข้อสำคัญอย่าไปมองหน้าพวกเขา วัดนี้ชื่อวัดนาคาที่แปลว่าพญานาคนั่นแหละ ชาวพุทธศรีลังกาเชื่อกันว่าสมัยพุทธกาลสมเด็จพระบรมศาสดาเคยเสด็จมายังดินแดนแห่งนี้ จึงได้มีการสร้างวัดนาคาขึ้น เพื่อเป็นพุทธานุสรณ์ปัจจุบันวัดนาคาอยู่ในความดูแลของชาวพุทธซึ่งมีจำนวนน้อยมากเพราะส่วนใหญ่เป็นพวกฮินดู เดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการพระพุทธรูปในพระวิหารและชมวัดกันใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที ขอให้เกาะกลุ่มกันไว้ถ้าใครแตกกลุ่มอาจถูกพวกทมิฬทำร้ายได้ ฟังมาถึงตอนนี้ทั้งพระและคฤหัสถ์ต่างตั้งปณิธานไว้ในใจ ข้าพเจ้าจะไม่แตกกลุ่มเป็นอันขาด เมื่อภิกษุเจ็ดรูปกับคฤหัสถ์ทั้งแปดขึ้นมานั่งในรถเรียบร้อยแล้วโชเฟอร์ก็ออกรถ จุดมุ่งหมายคือเมืองแคนดี้เพื่อนมัสการพระเขี้ยวแก้ว กำลังจะพ้นเขตเมืองจัฟนา อาจารย์เนื่องเกิดกระหายน้ำอย่างแรงเนื่องจากอากาศร้อน น้ำในรถก็หมดพอดี พระครูบุญมีจึงบอกโชเฟอร์ให้จอดซื้อน้ำที่ร้านข้างทาง เมื่อรถจอดท่านบอกให้หนุ่มลังกาสองคนลงไปซื้อน้ำ คนขายมองขึ้นมาบนรถเห็นพระก็ส่งภาษาไม่ขายเพราะถิ่นนี้มีแต่พวกทมิฬอาศัยอยู่ พวกทมิฬเกลียดพระเกลียดชาวพุทธทุกคนจึงกรูเข้ามาหมายทำร้าย ท่านพระครูเห็นท่าไม่ดีจึงพูดว่า ไม่ต้องกลัวนะทำใจดีๆเข้าไว้ ช่วยกันแผ่เมตตาให้เขา เราได้สวดมนต์กันมาตลอดทางแล้ว พึงน้อมจิตอัญเชิญอานุภาพแห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณ ตลอดจนอานุภาพแห่งบุญกุศล ที่เราได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอจงมาปกป้องคุ้มครองพวกเรา ให้พ้นจากภยันตรายใดๆ ตั้งสติเข้าไว้ แล้วปฏิบัติตามนี้ ทั้งพระและคฤหัสถ์ทำตามที่ท่านพระครูแนะนำ รู้สึกใจคอไม่ค่อยดี ก็ใครบ้างไม่รักตัวกลัวตาย เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง นึกถึงพระสูตรชื่อกรณียเมตตาสูตร ที่ว่าด้วยการผูกมิตรกับมนุษย์และอมนุษย์ ด้วยการแผ่เมตตา แต่เวลาจวนแจเช่นนี้ จะท่องทั้งสูตรก็คงไม่ทันการ ควรท่องเฉพาะที่เป็นหัวใจ จึงภาวนาในใจว่า เมตตัญจะ สัพพะโลกสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง แล้วต่อด้วยคาถามหานิยม ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตคือ เมตตาคุณังอรหังเมตตา ภาวนากลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ จนจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ แล้วจึงแผ่เมตตาให้พวกทมิฬ ซึ่งท่านรู้ว่าพวกเขามาร้าย พวกทมิฬหินชาติที่วิ่งกรูกันเข้ามาจะทำร้าย ครั้นเห็นผู้คนในรถอยู่ในอาการสงบก็รู้สึกแปลกใจ พวกที่ถือมีดถือไม้ปรีเข้ามา พอถึงตัวรถกลับรู้สึกเย็นชุ่มชื่น เบากายสบายจิต ความคิดที่จะทำลายล้างผลาญ พลันเปลี่ยนเป็นเมตตารักใคร่ อยากผูกมิตรไมตรี จากไม่ยอมขายน้ำให้ในตอนแรก เปลี่ยนเป็นเอาน้ำชากาแฟมาเลี้ยง โดยไม่ยอมรับเงิน สมภารวัดป่ามะม่วงได้ประจักษ์แล้วว่า อานิสงส์แห่งเมตตานั้นยิ่งใหญ่ไพศาลนัก สามารถเปลี่ยนจากทมิฬผู้ดุร้าย ให้กลายเป็นผู้มีน้ำใจไมตรี อารีเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน คำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคช่างน่าอัศจรรย์นัก ยี่สิบนาทีให้หลังก็ได้เวลาลาจาก คนในรถกับคนนอกรถต่างโบกไม้โบกมืออำลากัน ขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายสองโมง ต้องใช้เวลาถึงสามชั่วโมง จึงจะถึงเมืองแคนดี้ เราจะต้องไปให้ถึงก่อนบ่ายสี่โมง มิฉะนั้นจะไม่ได้เข้าไปนมัสการพระเขี้ยวแก้ว ท่านพระครูพูดขึ้น เป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะเราต้องใช้เวลาถึงสามชั่วโมงอย่างเร็วที่สุด ก็ถึงห้าโมงเย็น พระครูบุญมีท้วง เพราะรู้เส้นทางดี แต่ผมจะต้องหาทางไปให้ถึงก่อนบ่ายสี่โมง เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงยืนยัน สมเด็จโตบอกว่าเขาจะเปิดให้ตอนสี่โมงเย็น ไม่มีทางครับอย่างไรเสียก็ต้องถึงห้าโมงเย็น หัวหน้าคณะมัคคุเทศก์ยืนยันเช่นกัน หลวงพี่เห็นท่าจะต้องใช้คาถาย่นระยะทางแล้วล่ะครับ อาจารย์เอื้อพูดยิ้มยิ้มเขาเป็นนายกพุทธสมาคมจังหวัดสิงห์บุรีและคุ้นเคยกับท่านพระครูมานานจึงรู้ว่าท่านมีคาถามากมายหลายร้อยคาถา เขาแน่ใจว่าที่พวกทมิฬเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้นั้น ก็เพราะคาถาของท่านอย่างไม่ต้องสงสัย นะครับหลวงพี่ลองอีกสักคาถาถ้าไม่ได้นมัสการพระเขี้ยวแก้วก็เหมือนไม่ได้มาศรีลังกา ผมขอฝากความหวังไว้กับหลวงพี่ อาจารย์วัยห้าสิบขยันขยอเพราะรู้ว่าหลวงพี่ทำได้ ท่านพระครูเห็นความจำเป็นที่จะต้องใช้คาถาอีกครั้ง จึงกระซิบกับหลวงพ่อแพรว่า สมเด็จโตท่านสั่งให้ช่วยกันสวดมนต์แผ่เมตตา และให้อดทนเข้าไว้แล้วจะได้สมปรารถนา ผมมั่นใจครับหลวงพ่อ ว่าสมเด็จท่านต้องช่วยพวกเรา ถ้าเช่นนั้นก็พากันสวดมนต์เถอะ แล้วเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีจึงประกาศให้สมาชิกทุกคนทราบและนำภิกษุอุบาสกอุบาสิกาสวดมนต์ตามที่หลวงพ่อโตของท่านบอกมา เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงนั่งภาวนาคาถาย่นระยะทาง คาถามีว่า สหัสเนโตเทวินโทเทวรัชชสิรีธโร สังขิปิตวานะตังมัคคังขิปปัง สาวัตถิมาคมิ รถวิ่งไปได้หนึ่งชั่วโมงก็มาจอดที่หน้าวัดศรีดาลดามัลลิกาวะ อันเป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว อาจารย์เอื้อมองดูนาฬิกาที่ข้อมือข้างซ้าย เวลาบ่ายสามโมงพอดิบพอดี เลยศรัทธาหลวงพี่เสียเหลือหลาย